เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สร้างสีสัน ไม่หวงไอเดียนะโรงเรียนอื่นๆก็ไปทำได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
เรื่องสุขภาพก็เหมือนกันคุณผู้ชมใครบอกปวดเมื่อย ดีดี ยี่สิบห้า วันนี้จัดเซตใหญ่ให้เลยถามพร้อมกันพร้อมกับคุณป้องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจอยคุณโจ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ค่ะโหเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ผู้ปกครองเนี่ยคงจะแบบปวดเมื่อยกันนะ เพราะว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่วันนี้มีทางออกมาฝากกันด้วยค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าตั้งใจฟังกันให้ดีเลยค่ะเพราะอันนี้เป็นโปรเด็ดโปรดีที่ไม่ต้องกำเงินมาหลากหลายพันแต่เป็นทางออกสำหรับคนปวดลึกปวดเรื้อรังทุกอาการในการปวดเพราะวันนี้จะเป็นโปรดีวันสุดท้ายด้วยนะคะวันอื่นจะไม่ได้สามารถมีโปรนี้แล้วนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาอะไรอีกนะคะแต่ที่แน่ๆใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของอาการปวดลึกปวดเรื้อรังนะคะคอตึงไหล่แข็งรามขึ้นไปยังศีรษะปวดไมเกรนหรือว่าปวดหลังเรื้อรังลามลงมานะคะยังก้นกบยันเข่านะคะหรือมีปัญหาปวดตามข้อพวกตามข้อเล็กข้อใหญ่นะคะเข่าเสื่อมบางทีเดินเนี่ยโอ้โหงอเข่าไม่ได้เลยนะคะเจ็บเข่าไปหมดเลยหรือบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องของอาการปลายนิ้วมือนิ้วเท้าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงหยิบจับอะไรก็ล่วงมือนะคะเพราะว่าระบบเลือดมันไปเลี้ยงไม่พอวันนี้ค่ะเรามีเป็นนวัตกรรมสมุนไพรไทยที่เป็นรูปแบบใหม่ไม่ได้ผ่านกระเพาะอาหารนะคะแต่เป็นในรูปแบบของการทานั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเด็ดยังไงแล้วดียังไงบ้างแต่ขอฝากโปรโมชั่นไว้ก่อนเพราะโปรนี้เด็ดจริงๆค่ะปกติถ้าคุณจะซื้อขี้ผึ้งน้ำมันสเปรย์เนี่ยคุณต้องกำเงินมาอย่างละพันพันพันแต่วันนี้สามสหายคลายปวดค่ะไม่ต้องกำเงินขนาดนั้นนะคะค่ากระปุกเขียนชัดเจนนะคะตัวนี้เป็นสูตรปวดลึกปวดแก้อาการเนี่ยหนึ่งกระปุกหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งขวดหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทแน่นอนสเปรย์หกร้อยเก้าสิบเก้ารวมสี่ชิ้นเนี่ยนะคะเกือบ สี่พัน แต่วันนี้ให้คุณจ่ายราคาเดียว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทและที่สำคัญส่งฟรีทั่วประเทศค่าจัดส่งสองร้อยบาทไม่ต้องเสียและหกสิบเซตต่อจากนี้เอาไปเลยค่ะกับชุดมุกคุณนายเป็นสร้อยคอเป็นต่างหูเป็นกำไลนะคะใส่แล้วโชคดีเลยค่ะสวยหรูสวยงามมากๆตัวนี้ฟรีให้ไม่เคยจัดเซตขนาดนี้มาก่อนไม่เคยเอาจิวเวลรี่เครื่องประดับมาให้แต่เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นดูอยู่ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบโอนเงินมาให้นะคะเดี๋ยวของไปส่งถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินหน้าบ้านแต่ว่ากดโทรศัพท์ด่วนก่อนค่ะศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ค่ะ ให้ดูนวัตกรรมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมตัวขี้ผึ้งกัญชงนะคะซึ่งหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นสินค้าขายดีด้วยนะคะตัวนี้มันจะเป็นแผ่นทองแบบนี้นะคะถ้าคุณมีอาการปวดตรงไหนคุณทาตรงนั้นนี่ถ้ามีอาการปวดตรงบริเวณข้อค่ะบางทีถือของหนักแม่บ้านจ่ายกับข้าวโอ้โหซื้อของทีสิบอย่างยี่สิบอย่างปวดตามเส้นค่ะตัวนี้มันจะซึมลึกลงเส้นลงกล้ามเนื้อที่เรามีอาการปวดจะไม่มากองอยู่ที่หน้าผิวนะคะสังเกตทานิดเดียวเนี่ยค่ะซึมลึกลงไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องห่วงคุณแม่พิสมัยเนี่ยคนนี้อายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วค่ะเป็นหมอดูลายเท้า นะคะคุณแม่ดูดวงตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง สามสี่ ทุ่มนะคะ หลังแข็งไหล่ตึงค่ะตึงไปหมด แล้วทำไมไม้เท้าอยู่ไหนคะตอนนี้ คุณแม่เนี่ยมีเคล็ดลับเลยนะคะ คุณแม่ใช้ทุกวันของดีที่แม่ใช้ก็คือสุขกายะนี่แหละ ปวดตรงไหนแม่ก็ทาตรงนั้น วันหนึ่งนี่ทาหลายรอบเลยนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณหมอประสานนะคะ เป็นนักแก้อาการนะคะ ชื่อดังอยู่โพธารามจังหวัดราชบุรี ใครมีปัญหาอะไรไปหาคุณหมอประสาน ไปกันที่เป็นคันรถเลย คุณพี่ท่านนี้ตกต้นมะพร้าวนะคะ สะโพกหลุดค่ะ ก็ไปหาคุณหมอประสานช่วยแก้อาการ ถามว่าทำไมแขกไปกันเยอะจังเลยอ่ะ แล้วเขาทาอะไรกันทำไมเขาหายกันมานักต่อนักเขามีเคล็ดลับของดีที่เขาใช้ เขาใช้สุกายะควบคู่ไปด้วยค่ะ อีกท่านหนึ่งคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนะคะ นักแหล่ชื่อดังมีอาการปวดเข่าปวดแขน ตรงบริเวณไหล่เนี่ยติดเลยนะคะ นอนเนี่ยนอนข้างหนึ่งเจ็บไหล่เหลือเกิน ลุกขึ้นจะลุกจะเดินเนี่ยนะคะ ใส่เสื้อผ้าลำบากค่ะ อายุ เจ็ดสิบสาม แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เนี่ยแหละค่ะ เอานวัตกรรมสมุนไพรไทยอย่างสุกายะไปใช้นวดไหล่นวดแขนนะคะ เพื่อลดอาการไหล่ติดสะบักจม นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีหลายท่านมากๆที่ใช้แล้วเห็นผลนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ แต่วันนี้มันพิเศษไปมากกว่านั้น เพราะวันนี้เราจะมีตัวน้ำมันตัวดังในตำนานอย่างน้ำมันนวดสุกายะ หลายคนรู้จักเป็นอย่างดี เพราะตัวนี้เป็นสูตรไม่ต้องนวด มันจะซึมลึกลงเส้นลงกล้ามเนื้อโดยตรง ใครที่หลังแข็งนะคะ ไหล่ตึงนะคะสะบักจมเนี่ยมันเป็นตัวเนื้อนวัตกรรมแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ นี่สีเขียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรพรีเมียมนะคะ เป็นสมุนไพรไทยเข้มข้นสดสกัด หลายคนใช้แล้วก็เห็นผลกันมานักต่อนัก ตัวนี้ขายดีมากๆ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ เพราะตอนนี้ของขาดตลาด เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบด่วนเลยนะคะเขาจะซึมเนี่ยพี่ทศพลก็ให้ความไว้วางใจใช้น้ำมันนวด นั่งแหล่ค่ะ ปวดหลังค่ะ นั่งแหล่กันนักกล้วยเชิญยิ้มเนี่ยขับรถนานนะคะ โอ้โห หลังเขาเรียกว่าอะไรนะ ปวดหลังเรื้อรังอะค่ะ อายุ หกสิบหก ปีแล้วอะนะคะ ก็ให้ความไว้วางใจกับน้ำมันนวดสุกายะ อ้าว ตอนนี้นะคะ สัญญาณมาแล้วเหลือ ยี่สิบแปด เซตสุดท้าย เพราะฉะนั้นนี่คือโปรที่ดีที่เราจัดให้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะเป็นการรวมกันครั้งแรกคุณไม่ต้องกำเงินมา สามสี่ พัน ถ้าต้องซื้อต้องซื้อแยกไม่ต้องกำเงินขนาดนั้น วันนี้ปวดลึกปวดเรื้อรังนะคะ อยากแก้อาการใช้สูตรนี้เลยค่ะ ทั้งน้ำมันและตัวขี้ผึ้งและสเปรย์นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ให้คุณจ่ายราคาเดียว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท และที่สำคัญเนี่ยเราแถมตัวเป็นชุดจิวเวลรี่นะคะ เป็นสร้อยไข่มุกนะคะกำไลเอาไว้ใส่ออกงาน เอาไว้ใส่ไปงานบุญงานบวชไม่ต้องอายใครเสริมราศีบารมีให้กับตัวเรานะคะ ค่าจะส่ง สองร้อย บาทไม่ต้องไปเสีย วันนี้ดูแลค่าจะส่งให้ ออกค่าจะส่งให้ และดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องรีบโอนเงินให้ เดี๋ยวจะมีบริการเก็บเงินปลายทางไปจ่ายเงินกับหน้าบ้านที่เขามาส่งของ กดด่วนก่อน ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า มาที่สเปรย์สำหรับคนที่ไม่อยากเปื้อนมือ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมแบบใหม่ ปวดตรงไหนพ่นตรงนั้นเลย เรามีสูตรเย็นฉับพลันแบบทันทีฉุกเฉิน ใครก็ตามที่มีปัญหาปวดแบบฉุกเฉินเลยค่ะ อุบัติเหตุงอเข่าไม่ได้เดินเดินอยู่ ล้มพลิกนะคะ หรือว่าลื่นล้มนะคะ จังหวะไหนที่มันไม่ดีนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสูตรเย็นฉับพลันฉุกเฉิน ฉีดไปได้เลยนะคะ แล้วมันไม่ต้องไม่ต้องไปไปเค้นไปทาเลยนะ ปล่อยไปเลย มันจะซึมลงเข้าสู่ร่างกายหลายคนชอบ เพราะมันไม่เปื้อนมือนะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งมันเป็นสูตรร้อน ตัวนี้เรื้อรังเขาเรียกว่าเบอร์แรงคูณสองแต่มันไม่ได้ร้อนแสบผิว มันให้ความอุ่นๆ และมันไปกระตุ้นลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ ปวดบวมอักเสบ เพราะฉะนั้นใครมีอาการปวดบวมอักเสบ โดยที่ไม่อยากกินยาแล้วแสบกระเพาะ เอ้า เอานวัตกรรมสมุนไพรไทยไป ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้นะคะวันนี้จัดเซตให้เรียบร้อยแล้วจ่ายราคาเดียว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท และตอนนี้สายแน่นมาก เพราะจะไม่มีโปรนี้อีกแล้ว จะไม่ทำโปรแบบนี้อีกแล้วนะคะ เพราะข้างขวดเขาก็ขายกันอยู่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คุณผู้ชมคะทั้งเซตคุณต้องจ่ายเกือบ สี่พัน วันนี้เอาราคาเดียว หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้เหลือ แล้วสายแน่นมากกดด่วนก่อนเลยนะคะ ก่อนที่ของจะหมด ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า หรือ ไลน์ไปนะคะ แอท ช็อป จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แอท ช็อป จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่านวัตกรรมสมุนไพรไทยเนี่ยสุดยอด และตัวนี้เป็นสินค้าขายดี ตุนได้รีบตุนก่อนเลยเพราะจะไม่มีอีกแล้วค่ะ เอาแหละวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ